สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็นำเอาหุ่นแปลกๆนะครับผม ดูคล้ายๆกับ จากเรื่อง X-Men นะครับ ชื่อเจ้า WOLVERINE นะครับ ทุกทีเจ้า WOLVERINE เนี่ย X-Men เนี่ยนะฮะเขาจะกลายพันธุ์เป็นรูปกลายพันธุ์นะฮะ สามารถที่จะ เปลี่ยนรูปร่างให้เป็นมีอาวุธเป็นกรงเล็บมาได้นะครับ WOLVERINE นะครับ ก็ไม่เคยเห็นมีการแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับผมทุกทีจะเป็นพวก Transformer มากกว่านะครับ ครั้งนี้ผมไม่เห็นมันหุ่นมันแปลกดีนะครับผมก็ดูแล้วก็เอ๊ะไม่เคยเห็นเจ้า WOLVERINE แปลงร่างเป็นรถยนต์นะครับผมก็เลยซื้อมาลองเล่นดูนะครับ ว่ามันจะแปลงร่างแบบไหนยังไงนะครับผม WOLVERINE จากเรื่อง X-Men นะครับผมมาดูหน้ากล่องเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่ฮะ WOLVERINE นะครับ หน้าตาเขาก็จะโหหล่อเหลามากเลยนะครับผมฮะ X-Men นะครับ มีอักษรเขียนว่า X-Men นะครับผมตรงนี้นะครับ X-Men นะครับนะฮะแล้วตรงข้างบนนี่โอ้โหเป็นรูปหน้าตาของ WOLVERINE ในภาค comic book นะครับ เป็นหนังสือนะครับ ตรงนี้เขียนว่า Adventure นะครับนี่ครับ WOLVERINE นะครับผมนี่ Union Legion นะครับผม สามารถที่จะแปลงร่างเป็นรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ได้นะครับ ด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะฮะ WOLVERINE นี่อันนี้เป็นในหนังนะครับ จะแปลงมีกรงเล็บได้นะครับ แต่คราวเนี้ยมันจะแปลงเป็นรถยนต์นะเป็นหุ่นแปลกๆนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็นี่เนี่ยพอแปลงแล้วก็จะเป็นหุ่น WOLVERINE นะครับ ตรงนี้บอกว่า 9 step นะครับ แต่จริงๆแล้วผมเห็นแปลงร่างก็มีอยู่แค่ 6 step ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลองเล่นแปลงร่างดูนะครับ Made in China นะครับ มีเครื่องหมายมอกนะครับ เป็นของนำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีหมด 4 แบบนะครับ มีซูเปอร์แมน มี ทอนะครับ แล้วก็ไอรอนแมนนะครับ แปลงร่างเป็นรถยนต์ซุปเปอร์คาร์หมดเลยนะครับผม แต่ว่าเจ้า WOLVERINE นี่แปลกที่สุดนะฮะเพราะมันเป็น X-Men นะครับผม ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็เลยซื้อมาลองเล่นแปลงร่างดูนะครับผม มาดูด้านในแพ็คนะครับแกะกันนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ก็มีแค่นี้เองครับ อันนี้ก็ไม่มีอาวุธมาให้นะ มีแต่ตัวเปล่าๆนะครับผม นะครับ นี่เป็นแบบนี้ หน้าตาก็หล่อดีนะครับ WOLVERINE นะครับ มาดูจุดขยับกันนะครับขยับแขนได้นะครับผมแต่ว่าตรงข้อต่อตรงศอกนี่พับไม่ได้นะครับล้อหมุนได้นะครับโอเคนะครับ ดูส่วนหัวนะครับ ก็คงจะบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ บิดซ้ายได้บิดขวาได้นะครับผม โอเคนะครับ ช่วงขานี่ ก็โอเคนะครับตัวนี้ขยับได้นะครับขานี่พับได้นะครับ โอเคตรงนี้เป็นล้อปลอมนะครับหมุนไม่ได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็หมุนได้ขาเฉยนะครับผม กางออกได้นะครับข้อนี้ตรงนี้หมุนได้นะครับหมุนได้นะครับทั้งสองข้างนะครับ พอเล่นแล้วก็ ลองดูนะครับจากท่าทางก็คงจะเล่นเหมือนหุ่นแปลงร่างทั่วๆไปนะครับ นะฮะก็จัดท่าทางได้แบบนี้นะครับ โดยประมาณนะครับผม ก็เป็นแบบนี้เองนะครับ ก็ดูแล้วก็เล่นไม่ยากนะครับผมเล่นง่ายสบายมากนะครับ เหมาะสำหรับเด็กอายุ5 ขวบขึ้นไปนะครับ ก็เล่นได้นะครับผม WOLVERINE นะครับ ก็แค่นี้เองครับด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็มีรายละเอียด รูปรถก็ รายละเอียดดีเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ ตัวหนึ่งก็100 กว่าบาทเองครับผมไม่แพงนะครับ WOLVERINE นะครับ แต่ไม่มีอาวุธมาให้นะฮะ แล้วในมือตรงนี้เขาจะใหญ่หน่อยนะครับผม ก็คงจะใส่อาวุธไม่ได้นะครับลองอาวุธจากคนตัวอื่นมาถือหน่อยนะครับ ถือได้ไหมเอ่ย ก็ถือได้เหมือนกันนะครับผม นะฮะ การเล่นของจีนก็มีครับมีหลวมบ้างนะครับก็แก้ไขเอานะครับผมนะฮะ นี่ฮะ มีครับมีหลวมบ้างไป ตามจุดของเขานะครับแต่อันนี้ก็ คับหน่อยนะครับ ก็จะเล่นได้แบบนี้นะครับผม นะฮะ จัดท่าทางได้ พอสมควรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับผมนะไม่ถึงก็ดีมากแล้วก็ไม่ถึงกับแย่มากเกินไปนะครับ WOLVERINE นะครับผม เพราะว่าเป็นของราคาถูกๆนะครับผมไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็100 กว่าบาทนะครับผม เป็นอย่างนี้เองนะครับผม เดี๋ยวมาดู การแปลงร่างกันดูนะครับว่าแปลงร่างแบบไหนยังไงนะครับผม ดูข้อแปลงร่างกันดีกว่านะครับ ผมจะซูมให้ดูนิดๆนะครับ แปลงร่างนะครับ วิธีการแปลงร่างตรงนี้เขาบอกว่า มี6 step นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ตรงนี้ก็คงไม่ต้อง ดูตามแบบนะครับผมก็ว่ามันจะง่ายๆนะครับไม่มีอะไรครับคงพับหัวเนี่ยขึ้นมานะครับ นี่ฮะ เอาหัวเก็บไปเลยนะครับ เอาหัวนี่เก็บเลย เอาพับอย่างนี้ครับเนี่ยหัวนี่พับลงครับแล้วก็พับกึ๊บเก็บไปเลยครับ นี่อย่างนี้ครับแบบ นะ แค่นี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะนะฮะเก็บมาข้างล่างแบบนี้นะครับ แต่แล้วก็มือก็พับเข้าไป หมุนไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น เดือยล็อกนะครับมาล็อกกับตรงนี้แล้วก็ติดเข้าไปแล้วครับ นะฮะ ปึ๊บกดเข้าไปก็ติดแล้วครับนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพับเข้ามาอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเดือยล็อกตรงนี้2จุดนะครับเอามากดติดกัน แค่นี้เองนะครับง่ายมากฮะ ไม่ต้องไป6 step เลยครับ กดลงไปแป๊บก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พับขาลง แค่นี้เองครับเสร็จละง่ายมากเลยครับนี่ก็พับลงไป ตรงนี้ก็ใช้ให้เป็นตัวล็อกนะครับกดล็อกก็ได้ไม่กดก็ได้นะครับ พับลงไปนะพับก็พับ ก็เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เองครับ นะ แขนก็มาพับติดเข้าไปตรงนี้ แค่นี้เราก็จะได้ แปลงเป็นรถแล้วนะครับ แค่นี้เองครับเสร็จแล้ว ง่ายมากเลยดูช่วงบนนะช่วงบนป่องๆแล้วก็กดลงไปให้มันติด เรียบร้อยครับกลายเป็นรถซุปเปอร์คาร์แล้วครับผม ก็เหมือนตามแบบเขานะครับ นะฮะรถซุปเปอร์คาร์เหมือนตามแบบเขานะครับผมนะฮะ ก็โอเคนะครับดูลักษณะของการเข็นก็น่าจะได้อยู่นะครับ การหมุนการอะไรนะฮะ ล้อนี่มันหมุนได้นะครับ เนี่ยล้อหมุนได้นะครับผม ก็เป็นแบบนี้เอง เล่นไม่ยากครับผม เนี่ย ติดหัวนิดนึง ลองเลือกมาสิครับ พวกของพวกนี้นะครับมันเป็นการ เล่นแบบทดลองเล่นดูนะครับผมนะ ใช้ได้แล้วครับผมแค่นี้เองครับ นี่ฮะ ก็เล่นได้ดีนะครับผม โอ้โห ก็วิ่งได้ปกตินะครับผมแต่เสียดายครับไม่มีอาวุธครับไม่มีอาวุธนะครับผมจริงๆแล้วหาอาวุธจากตัวอื่นมาเนี่ยเสียบตรงรูนิดหน่อยก็คงจะเข้าท่าอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเสียบไปตรงรูตรงนี้ฮะ มันก็น่าจะเข้าท่านะครับนี่อาวุธจากตัวอื่นมานะครับผมนะก็มา ดัดแปลงเล่นกันได้นะครับผม นะฮะ เก็บอาวุธอย่างเงี้ย ก็เข้าท่าดีครับแต่ตัวนี้ไม่มีอาวุธมาให้นะครับเนี่ย นะก็ใส่ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ X-Men WOLVERINE นะครับ รถซุปเปอร์คาร์นะครับผมรถซุปเปอร์คาร์ครับแปลงร่างกลับก็ง่ายมากครับ ปึ๊บ ดึงขาขึ้น นะฮะจบก็เอาแขนตรงนี้ออก ปึ๊บนะแล้วก็พับปึ๊บ หมุนปึ๊บนะ ตรงนี้ก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแป๊บ นี่กดเข้าไปปึ๊บ พับ เรียบร้อยแล้วครับ WOLVERINE แค่นี้เอง จบนะ เล่นง่ายแปลงง่าย นะ เหมาะสำหรับเด็ก อายุ5 ขวบขึ้นไป เรียบร้อยนะครับผม ครั้งนี้ก็ได้ดูการรีวิวของเล่นง่ายๆที่สุดแล้วครับตั้งแต่ผมเคยเล่นมาแล้วครับก็สวยดีแปลงเล่นง่ายนะครับผมฮะ วันนี้เดี๋ยวมาดูขนมกันนะครับผมขนมก็ไปหาซื้อจากเซเว่นมานะครับนี่ครับ ขนม ขนมเขาเขียนว่า ทอล์ก วอกกี้ทอกกี้นะครับเนี่ยมีอย.ด้วย ขนมอะไรเอ่ยขนมลูกอมกลิ่นต่างๆมะนาวส้มสับปะรดสตรอเบอรี่นะครับ ทอกกี้มีอย.มีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับไปซื้อจากเซเว่นมานะครับ ก็ 10-20 บาทนะครับผมนะฮะ มีน้ำหนักมีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆมาครับเนี่ยกดตรงนี้มันก็จะหมุนได้ใช่ไหมครับกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหมุนได้นะครับนะฮะ แค่นี้เองครับเด็กๆก็จะชอบเอามาเล่นโทรศัพท์กันฮัลโหลฮัลโหลคุยกันเนี่ยแกล้งเป็นของเล่นนะครับเนี่ยฮะหมุนตรงนี้ได้นะครับส่วนขนมก็เป็นเม็ดอมเนี่ยเม็ดอมที่บอกว่าเป็นรสมะนาวสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยฮะเนี่ยอมกลิ่นต่างๆนะครับผมนะก็ไม่ต้องนะฮะอันนี้ก็เก็บไว้เล่น ไว้แจกเด็กๆได้นะครับเด็กๆก็คงชอบ นะ ก๊อปปี้ หมุนไปเรื่อยนะฮะหมุนไปรูปแบบก็ไปตามแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ไว้เหน็บได้นะครับ เรียบร้อยนะครับก็ มีของเล่นมีขนมนะครับผมลองวัดเจ้า WOLVERINE ให้ดูนะครับ สูงก็อยู่ที่ประมาณสัก14 เซนนะครับผมนะฮะ14 เซนน่าจะได้ 13-14 เซนนะครับผมนี่ WOLVERINE นะครับ X-Men เข้าท่าดีแล้วนะครับผม ใครสนใจเจอก็หาซื้อมาได้ง่ายๆนะครับเด็กเหมาะสำหรับเด็กๆเล่นนะครับแปลงร่างง่ายๆมากเลยครับผมไม่ยุ่งยากเลยครับนะก็โอเคนะครับบางทีก็อาจจะเจอครับเจอหลวมบ้างก็แก้ไขเอานะครับนี่ผมก็เจอดีหน่อยก็คือว่ามันจะคับหน่อยนะครับไม่ดุงลิ่งไม่อะไรนะครับเนี่ยฮะก็โอเคนะครับ นะฮะ ของเล่นพวกนี้เราก็ เล่นสนุกสนุกดีนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะผมก็จะหาหุ่นแปลกๆอย่างเงี้ยอะไรที่น่าสนใจราคาไม่แพงก็ซื้อมาตามกำลังทรัพย์มารีวิวให้ชมกันนะครับผมก็มีขนมนะครับมาให้ดูนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ